กั้งนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่น
Let's warm up.
Free Fire กันนั่นเอง พร้อมแล้วเริ่มเลยดีกว่านะทุกคนไปกัน เริ่มเกมเลย รอนะคะ มาเกมมาแล้ว นี่คือแผนที่นะ
And I'm going up, wanna explode, wanna sign me up. Yeah, I talk a lot, but I
มาแล้วสุนัขจิ้งจอก จิ้งจอกเงินนะทุกคน นี่จะวิ่งตามเราแบบนี้ เพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเรา เอาติดเหรอ มานี่มา ก็วิ่งกับสัตว์เลี้ยงเลย เขาก็ยิงปืนกัน ฝึกอะไรกันแล้วก็ยิง เอ้ย แล้วก็เดินกับหมา เอ้ย เราเดินกับจิ้งจอก เหนื่อยเหรอ ฝึกก่อนก็ได้ มาเกมเริ่มแล้ว หมู่ริมแม่น้ำก็มี หมู่บ้านริมน้ำก็มีนะคะ โรงเก็บเครื่องบิน ไปโรงเก็บเครื่องบินดีไหม คือทุกคนดูดิ จิ้งจอกเงินของเรา เร่งความเร็วแล้วก็ไปที่ไหน เราจะไปที่ หอนาฬิกาดีกว่าไหม ไปนี่นะคะ โรงเก็บเครื่องบิน นี่ ทำการลงเลย ลงอย่างช้า ตอนนี้มาอยู่ที่ลานจอดรถก่อนนะ ลานจอดรถมีอะไรให้เราไหม เดี๋ยวเราเร่งเดินเร็วนะทุกคน เข้าบ้านกันดีกว่า มีอะไรให้ไหม อุ้ยได้ปืนแล้ว นี่ เราต้องใส่เกราะด้วยนะทุกคนเพื่อแบบ จะได้แบบอะไรอย่างเงี้ย ต้องตามหาเกราะนะทุกคน เพราะว่ามันใส่แล้วแบบมันเหมือนป้องกันให้เรานิดหน่อย ปืน แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะทุกคนไป เดี๋ยวเราไปฆ่าคนกันเลยดีกว่านะทุกคน ฆ่าในเกมนะ ไม่ได้ฆ่าในชีวิตจริง เกาะทุกคนเอาเกาะเอาเกาะ นี่ไง ของเต็มตัวเลยนะ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เมื่อกี้เจอหมวกกันน็อกนี่ไง โอเค ถ้าในนี้นะคะมันมีขีดแดงแบบนี้แปลว่ามันมีคนร้ายอยู่ ก็คือคนร้ายที่เราต้องยิงนั่นเอง ตายหนึ่งทุกคน ตายหนึ่งตายหนึ่ง มือมันโดนยิงตลอดเลย ขึ้นไปด้านบนได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ เอ๊ะทุกคนอยู่ไหนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขาตรงนู่นเลยทุกคน ไปกัน กินเห็ดก่อนกินเห็ด เรียบร้อย เนี่ยปืนคือแบบไม่ดีเลยอะ ต้องไปเปลี่ยนปืนแล้ว เราไปหาบ้านกันนะทุกคนเพื่อไปเปลี่ยนปืนนะคะ <laughs> เนื่องจากที่ปืนไม่ดีเลย ฟังเสียงปืนก่อน ปืนนี้น่าจะได้นะทุกคน
Double kill.
ตายสองตายสองทุกคนตายสอง มา เรามีดาบด้วยนะ ตอนนี้มีคนดูเราเล่นอยู่2คนนะ เฮ้ย มา เดินลุยน้ำเลย ทุกคนดูสิหอนาฬิกาคือมันหรูมากอะดูดิ น่าไปนะทุกคน เอ๊ะ เจอคนแล้วทุกคนอยู่บนนู้นเห็นไหม นี่นะทุกคนแล้วก็วิ่งตามคนเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้อ่ะคนเมื่อกี้หายไปนะทุกคน เขากดวิ่งเร็วแล้วอยู่ดีเขาวิ่งไปแล้วเขาก็หายเลย เสื้อประมาณสีดำๆมั้ง ลูกศรชี้แล้วนะทุกคนว่าเขาอยู่ไหนนู่นไง หนึ่งนัดหนึ่งนัด ปืนหมดเปลี่ยนปืน วิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้วอ่ะทุกคน เราต้องตามคนนั้นไป ตอนนี้เลือดเราใกล้หมดแล้วนะทุกคนยังไม่ได้ทำเลือดเลย ทำเลือดแป๊บหนึ่งนะ ทำเลือดแป๊บหนึ่ง เพิ่มเลือดก่อน เลือดหมดอ่ะ โอเคไป ไปต่อไปต่อ ขึ้นไปด้านบนมีใครไหม ไม่มีแต่ของโคตรเยอะอะ ไปทุกคนไป นู่นไง ปืนหมดเหรอจ๊ะหรืออะไร ปืนก็มีนี่ เปลี่ยนไม่เป็นเหรอ อ๋อประเด็นคือเปลี่ยนปืนไม่เป็นเนาะ เอื้อ อ๋อคือมันมีเขตให้เรานะทุกคน คือตอนนี้เนี่ยเราออกมาจากเขตนะ เรายังไม่ได้เข้าเขต เราเลยแบบตายนะแต่ไม่เกี่ยวกับการยิงปืนนะทุกคน เกี่ยวกับเขตนะ แต่จริงๆ ถ้ายิงคนนี้อีกนัดหนึ่งคือเราแบบชนะเลยนะ แบบชนะเลยอะทุกคน เสียดาย ออกไปเล่นตาต่อไปกันดีกว่า เราต้องดูให้ดีๆนะทุกคน เราเล่นแล้วก็ลืมดูเขตไปเลย รอ รับเราเล่นเกมระเบิด เกมมาแล้วนะคะ
And I'm the bomb, 'cause I'm blowing up. And I look fly, and I'm going up. Wanna explode, wanna sign me up.
ก็ ยืน เนี่ยแหละ
Yeah, I talk a lot, but I back it up.
คุณจิ้งจอกเงินว่าแต่
Don't get too close, 'cause I'm blowing up.
มายืนอะไรตรงนี้ฮะ
And I'm too cold, zip your jacket up.
อ้ายจิ้งจอกเงิน
Wanna have fun?
ตามให้ได้สิ ตามไม่ทันนะ ตามไม่ทันอยู่แล้ว กดวิ่งเร็วจิ้งจอกเงิน
Let's battle in style.
จิ้งจอกเงินตามไม่ทันแน่นอนทุกคน ตามไม่ทัน ไป เริ่มเกมเลย นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนดี เขตเพาะปลูกกันทุกคน ไปเขตเพาะปลูก เขตเพาะปลูก เดี๋ยวว่าจะไปตรงนู้นบ้านเยอะดี มันก็ที่เดียวกับเขตเพาะปลูกนั่นแหละ มีคนร้ายหนึ่งคน วิ่งเร็ว แย่งอาวุธ ไปทุกคน เห็ดเดี๋ยวค่อยออกมากินแล้วกันนะ ตอนนี้ไม่ได้ต้องเก็บปืนก่อน ไปออก นี่ทุกคน บ้านหลังนี้อาวุธเยอะอยู่นะ ไปชั้น2กัน โอ้โห ชั้น2ไม่ค่อยจะมีอะไรให้เลย มีแค่กระสุน2อันเหรอ โอ้โห เสียงยิง ไป ลง สุดยอด ยังไม่มีพวกหมวกกันน็อกเลยอะทุกคน ตอนนี้ขาดหมวกกันน็อก จะต้องไปตรงนู้นนะทุกคน ขึ้นไปบนภูเขาอยากขึ้น กระโดดกระโดด กระโดดเรื่อยๆเลย จากนั้นก็เดินเลย น่าจะมีคนนะ เฮ้ย เห็นขีดแดงอะ ขีดแดงมาจากด้านล่าง ขอหยุดดูแป๊บหนึ่งนะทุกคน หยุดดูแป๊บหนึ่งนะ นู่นไง ไปทุกคน อยู่ไหนอะ หลบก่อนนะ ก่อนที่เราเนี่ยจะโดนยิงไปมากกว่านี้อ้า โอ๊ย โอ๊ย ทำไมเล่นไม่เก่งเลย นั้นเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามช่องไอต้าวกั้งนะคะ แล้วก็เต้าเกมครับ แล้วก็ต้นหอมซีเฮดด้วยนะ บ๊ายบาย